ครับพี่น้อง วันนี้มาอยู่กับผมปูนนะครับพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาลัก มะละกอกันครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกให้เราไปหาไม้ข่อยนะครับพี่น้อง การหาไม้ข่อยที่ดีเราต้องมีผ้านะครับพี่น้อง ได้เลยน้อง ตอนนี้เราก็เจอมะละกอแล้วครับพี่น้อง นี่คือไอ้โบ้งนะครับพี่น้อง ไม้ก็หัว นี่ก็คือจอบนะครับพี่น้อง
อย่ารีวิวมากดิ
กระจอบกระจอบ
ตึงยิ้มไปกล้วยเลยดิ
ได้เวลาหามะละกอแล้วนะครับ นี่มันก็ไม่ใช่มะละกอนะครับพี่น้อง สรุปไม่มีมะละกอนะครับพี่น้อง เอาเลยครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้มะละกอกันมาที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ขั้นต่อไปให้เราเลือกมะละกอนะครับพี่น้อง
อย่า
น้องตอนนี้เราก็ได้มะละกอมาแล้วนะครับพี่น้อง ขั้นต่อไปเราพาไปล้างนะครับพี่น้อง ตามมาครับน้อง ตอนนี้เราก็ถึงที่ล้างมะละกอแล้วครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปให้เรา นะครับพี่น้อง What? What the fuck? เรียบร้อยมันที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เหยียดแม่ ตอนนี้มะละกอของเราได้มาถึงกลางคันแล้วนะครับพี่น้อง
จูมกับพี่น้อง
พี่น้องนี่ก็คือมะละกอของเรานะครับพี่น้อง โอ้ย แนะนำให้หามะละกอหน่วยใหม่นะครับพี่น้อง ดูนะครับพี่น้อง นี่ก็คือมะละกอของเรานะครับพี่น้อง ต่อไปเราก็ไปล้างนะครับ มะละกอกล้วยช่อมนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ถึงก๊อกน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง เปิดน้ำครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง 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 พี่น้องนะครับ น้ำมันแรงมากเลยนะพี่น้อง เจ็บแม่มันนะครับ ปิดน้ำนะครับพี่น้อง ทำมาครับพี่น้อง
กลิ้งไปแล้วกับพี่น้อง
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะกินไม่ได้นะครับพี่น้อง เราควรไปทิ้งนะครับพี่น้อง เป็นไปได้ยังไงครับพี่น้อง พี่น้องก็คงจะเห็นนะครับ ว่าพี่โยนจากตรงนี้อะครับ น้องๆ แล้วลงไปได้ยังไงครับน้องๆ
What? What the fuck?
น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับพี่น้อง ก็วันนี้ Poon ณัฐวุฒิขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับพี่น้อง กับคลิปนี้ สวัสดีครับ